สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ <coughs> เมื่อวาน โอ้ย ไม่ได้ถ่ายคลิปตั้ง 2 วันเลย FC เนาะ ก็ไม่ได้ไปไหนจริงๆ วันนี้ก็ขึ้นมาดูสวนยางพาราเนาะ FC เนาะ ที่ใส่ปุ๋ยเสร็จเนาะ ก็ยังขึ้นมา ยังไม่มาพ่นยาเนาะ ก็ฝนตกนะครับ FC พายุเข้าเนาะ ถ้าพ่นไม่ได้นะครับ FC ถ้าเป็นแบบนี้ฝนตกมาพ่นไม่ได้จริงๆ นะครับ เพราะว่าพ่นได้ก็หญ้าก็จะไม่ตายเนาะ ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนเนาะครับ FC เนาะ เดี๋ยวก็ฝนหยุดแล้วค่อยมาพ่นยา โอ้ย ตกมาอีกแล้วโน่นนะครับ FC ทางฝั่งบ้านมะนาวเนาะ วันนี้นี่ ตกเมื่อคืนนี้ครับ FC ตกตั้งแต่นู่นแหละครับ FC ไม่รู้เวลาไหนเนาะ นอนหลับสบายนะครับ FC มันฝนตกเนาะ ก็เมื่อเช้านี้ก็ยังตกอยู่ เห็น โอ้ มาวันนี้เนี่ยตอนบ่ายอย่างนี้นะครับ FC ยังไม่ตกเนาะ หรือว่ามันจะทำแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่ามันจะรอตกตอนเช้าเนาะ ดู โอ้ พายุอะไรเนาะ เข้ามาบ่อยจังเลยนะครับ FC มืดฟ้ามัวฝนแล้วนี่ มืดฝน พายุอะไรไม่รู้ พายุฟ้าร้องนะครับ FC เมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ฟ้าร้อง โอ้ย พายุอะไร ฟ้าร้องเนาะ ก็มาขึ้นดูแลสวนยางเนาะครับ FC เนาะ มาดูฝน เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ FC ไม่รู้จะถ่ายอะไรเนาะ ฝนก็ตก ออกไปไหนก็ไม่ได้นะครับ FC นี่เห็นไหม FC เสียงฟ้าร้องนะครับ FC เนาะ พายุอะไร ฟ้าร้องนะครับ นี่ก็มา เอ้า ขึ้นมาดูก่อนนะครับ FC เดี๋ยวค่อยกลับลงไปเนาะ เดินขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาผ่านมาตะกี้นะครับ FC มองดูน้ำห้วยบางทรายนะครับ FC โอ้ น้ำเข้าบุ่ง น้ำเยอะนะครับ FC น้ำไหล น้ำเยอะ นี่ครับ ต้นยางที่ปลูก ที่ใส่ปุ๋ย ว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเนาะ ก็มัน มาดูบ้างนะครับ FC ว่าจะได้กินปุ๋ยหรือไม่ได้กินปุ๋ย อันนี้กำลังแตกยอดอีกนะครับ FC นี่ต้นนี้ที่ผมเอาขึ้นมาทาบใหม่ ต้นเล็กๆ นะครับ FC ต้นเล็กๆ เอาขึ้นมาสร้างใหม่นะครับ FC ทำหลุมดักน้ำไว้ด้วย ให้ดินเปียกเนาะ เพราะว่าคล้ายๆ ว่าดินจะแห้งนะครับ FC ก็เลยขุดหลุมไว้ โอ้ย ดูครับ มืด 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 เมฆก้อนใหญ่ด้วย พายุฤดูฝน โอ้ เริ่มแตกยอดเยอะแล้วนะครับ FC เนาะ ครั้งก่อนก็แตกเยอะ ครั้งนี้ก็แตกเยอะเยอะเหมือนกันครับ เสียงน้ำไหลนะครับ FC ตรงห้วยเนี่ย น้ำไหลลงมาจากบนเขาโน่นนะครับ FC โอ้ ภูหลวงตรงนี้ สงสัยจะได้กลับนะครับ FC เนาะ ถ้าไม่กลับไม่ได้นะครับ FC เดี๋ยวน้ำอยู่ตรงห้วยตรงโน้นเนาะ ด้านล่างนะครับ FC มา น้ำท่วม รถข้ามไม่ได้ เดินกลับนะครับ FC น้ำห้วยบงทรายยิ่งเยอะอยู่เนาะ ได้ยิน ได้ดูข่าวเนาะ อยู่ที่บ้านกกอกนะครับ FC ได้ยินเขาว่าเนาะ ไม่ใช่ดูข่าวเนาะ ได้ยินอยู่ที่บ้านกกอก น้ำเข้าท่วมที่นา นาหลวงเนาะ เขาว่านะครับ FC ส่วนบ้านผมก็สบาย ไม่ได้ท่วมนะครับ FC นอกจากท่วมที่อื่นเนาะ ไม่แน่นะครับ FC ก็นี่สวนยางช่างพงกรีดเมื่อวานช่วง 4 โมง เมื่อคืนฝนตก ฝนตกนะครับ FC หมดเลย เสียหายหมดเลยนะครับ FC ไม่ได้น้ำเนาะ น้ำยางก็หายหมดเลยนะครับ FC ฝนตกเมื่อคืนนี้ ตกแรงนะครับ FC ตกแรงตกนานด้วย น้ำจะท่วมบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทีนี้ จะเป็นตามคำทำนายเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็รอดู ถ้าท่วมจริงๆ ก็โน่นแหละครับ FC ที่พัก ที่หลับที่นอนเนาะ หลังเขาภูตักมองนะครับ FC ก็มันทำยังไงได้เนาะ เอาผ้าเอาผ่อนขึ้นไป ก็ขึ้นมาเลาะดู ยางพาราก็หญ้าก็รกเนาะ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ FC ฝนตกมาพ่นยาก็ไม่ได้ พ่นได้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ FC เนาะ เพราะว่าหญ้ามันรกจริงๆ ฝนก็ตก หญ้ารกไม่เป็นไร แต่ฝนตกมาเนี่ยครับ FC น้ำยาอยู่ที่หญ้าเนี่ย ฝนตกมาเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยนะครับ FC ทิ้งเลยเนาะ นี่ครับ นี่ โอ้ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ FC เนาะ ก็อยู่บ้านทั้งวันนะครับ ว่าไม่ไปก็ไปอยู่ครับ FC ไม่ถือโทรศัพท์ไปเนาะ ไปหาเห็ดนะครับ FC เพราะว่ามันฝนตก ตากฝนไปเลยนะครับ FC ถือโทรศัพท์ไปไม่ได้เนาะ กลัวน้ำมันเยอะ ฝนตกโทรศัพท์เปียกอีก มาครับ โอ้ ขึ้นมาก็แบบนี้แล้วครับ FC วันนี้ก็นอนอยู่บ้านเกือบทั้งวัน สุดยอด นอนก็นอนจริงๆ ครับ FC มาแล้วครับ FC ฝนมาแล้ว ฝนมาอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ เมื่อคืนนี้ก็ตก โอ้ ก็ขึ้นมาดูแป๊บนึงก็กลับนะครับ FC เสียหายหมดเลยนะครับ โอ้ย ภูตากมองตกแล้ว ส่วนด้านภูตากมองนะ FC นู่น ตกแล้ว อยู่ตกฝั่งโน้นก่อนเนาะ จากภูตากมองฝั่งโน้นนะครับ FC นี่มืดครึ้ม เอาไปครับ เลาะชมเสร็จแล้ว ขึ้นมาก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ พ่นยาก็ไม่ได้นะครับ FC เพราะว่าฝนตกแบบนี้ พ่นไม่ได้หรอกครับ FC ยา โอ้ย ตกมาแล้วครับ ทางโคกเนาะ ทางที่ผมไปหาเห็ดนะครับ FC ไป ทีนี้ต้องรีบกลับนะครับ FC ไม่งั้นก็ไม่กลับไม่ได้นะครับ น้ำท่วมแน่นอน คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ